อะไรวะ
อ่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าของมีน้อยมากๆเลยนะ เป็นสวิงอาร์มย่นนะคะ
อืม
ตัวนี้
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ได้ได้มาแกะกันนะคะ
ย่นแบบไหนนะครับเพื่อนๆรอดูนะครับ
ย่น
สายย่นนะครับ เยอะมาก ลูกค้าถามมาไม่หยุดเลยไอ้ย่นย่นเนี่ย
สายย่นสายย่อนะลูกค้า
ใช่ สายย่นสายเชงนะครับ อันนี้อาร์มเชงอาร์มย่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ย่นธรรมดาแล้วมีเจาะด้วย ดูดิ
โอ้ย่นเดิมนะคะนี่นะคะบอกเลย
เฮ้ยย่นโอ้โห ย่นลึกมาก ดูดิโห
ใช่
ย่นลึกมากนะครับ
นี่นะคะผม
โห
อ่างานสวยๆตัวนี้นะ ลูกค้างานอันเอองานย่นเนาะนะคะเปิดราคาไปส่งฟรีหลักร้อยเช่นกันนะคะ
ใช่
ตัวนี้ล้างสต็อกมีประมาณน่าจะสิบตัวมั้งพี่นะคะ
อืม ประมาณนะครับ ประมาณสิบตัว
ใครจะเอาแคปรูปไทยบล็อกเลยนะ รีบเลยนะ เก้าร้อยสี่สิบบาทจัดส่งให้ฟรีจ้า
โอ้โห เดี๋ยวขอดูทรงนะครับตั้งให้ดูหน่อย
นี่นะคะ
โอ้โหนะครับ หูเหอนะครับหืมงานกล่องอย่างดีแบรนด์ดีทีดีนะครับ
นี่เลย
ดูดิ ดูนะครับ หูจับโชคนะครับ อย่างดีนะครับ ดูหางปลาหน่อยนะครับ ในหางปลามีตัวดีด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ
ครับ
ขันอย่างดีเป็นอำกล่องนะครับ
อ่าตัวนี้นะ
ใครสนใจนะครับ จัดได้เลยนะครับทักแคปรูปทักเพจได้เลยนะครับ
มีแค่สิบตัวจ้า